ว่ามันก็สิลงไว้แท้
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันครับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาครับมาเยี่ยมมายามเซียนใหญ่เพิ่นครับ เอ่อบ้านใกล้ๆกันพี่ละ เอ่อทราบว่าเพิ่น มีนกเขาหลายตัวครับ
แสดงว่ามันลงได้ลุง
ก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่น นี่ครับเจ้าของเพิ่น เออเสื้อดำๆนี่ครับ
เป็นยังแหละคุณไฟเนี่ย
เออ เออ ฉายาพ่อใหญ่แหล่หยังก่อ
เป็นยังแหละคุณไฟ
เออ <laughs> อันนี้ก็เซียนคือกันเด้ครับนี่
โอ้มันลงมันลง
นี่เออเสื้อแดงๆยืนกอเดือกอยู่นี่ก็เซียนคือกัน
นั่นเด้อ
มันเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าเซาเล่น
นั่นเด้อ
อันนี้นกไม้ครับนี่ตัวคู่กอกๆอยู่นี่พี่น้อง เออเป็นนกไม้ได้ขวบปีเพิ่นว่าเพิ่นเอาไป สองเทื่อสามเทื่อแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมาขอแบ่งเพิ่นเพิ่นสิให้บ่บุ เออไป
มาให้กันสิจกเอา
<laughs> บ่ให้ก็สิกำเอาว่าซั่นอ้ายแล้วว่า
โอ้ บักห่านั่น
เออ
บ่เอาเลยเงา
นี่ตัวหนึงเพิ่นต่อได้มาใหม่ครับนี่ต่อได้มาบ่ได้วางเดือนนี่แหละครับนี่ ตัวนี้
บอกอยู่หน้าบ้าน
เออวางเดือน
ได้ยินเสียงเขาคู่คันแล้วได้บัด
เพิ่นก็ว่าเสียงใหญ่ว่าซั่น นกแถวๆนี้เป็นนก เอ่อเลี้ยงง่ายครับเป็นนกเลี้ยงง่ายขึ้นไวครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีหลายตัวอยู่พี่น้องพุ่น เออมักฮอดนกมักฮอดไก่ตี
โอ้หลายนะ
ครับ
แต่ว่าเวลาเอามาโจดกันจังซี่มันบ่อยากเอาไหม
มันตื่นหนาไหมบ่ครับมันตื่นผมหนาไหมมันสิคู่บ่ลองมึง
เงือดเด้ บ่มันมัน มันใหญ่ไหม ใหญ่มองมัน้
โอ
ซึ่งมันบ่อยากเห่าปานใดนกยนต์ แต่ตัวนั้นมันแฮงเห่าคักตัวนั้นมันยังบ่ปานใดอยู่นั่น
มันหนาวครับอากาศมันเย็น เบิ่งหน้ากันซื่อๆแล้วมันตื่นกล้องตื่น
โอ้มันอยากตื่น
คนถ่ายใหม่เนาะ
โอ้มันบ่บ่
กล้องยังไงมั่วๆเด้อ
บ่บ่
บ่ขันซ้ำ เอา
เอาไว้นี่ก่อน
จังซั่นล่ะพี่น้องเบิ่งก่อน มาเยี่ยมยามเพิ่นพอดีมีธุระที่เขาอำเภอครับก็เลยแวะอ้ายเพิ่น เซียนก็ เคยมาหาเราอยู่ดอกครับ เราก็แบ่งไปหลายเที่ยอยู่เนี่ย
ทำใส่ซุ้มไว้คือไก่นี่นะ
เอ่อสองเซียนเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้แต่
แต่ว่า
ฟังแต่กกเนาะ
<laughs> เหลือเหลือแต่ไก่ตี
เดี๋ยวใกล้ตีไร
เออบางอันนี้อยู่นี่มีฮอดไก่ตีครับ พุ่นไก่ก็หลายพี่น้อง
เดี๋ยว
พุ่น
ดำเจ้าเกาะก็มี
เออ
เดี๋ยวนี้
มีเบิด
มันจะเอาไปตีว่าอะไรนี่แล้วมันเป็นโรค
ผู้แนว
โควิดนี่แหละ
มันยากน้ำโควิดโควิดเนาะ
ตัวนี้ได้สิ
นะครับ
เฮ้ย
นี่
นกหูกันนะ
อันนั้นก็นกอยู่ในนี่ก็นกบ่เดี๋ยวนี้
นกแล้ว
นกไม้หรือนกเก่าเดี๋ยวนี้
นกไหม
ที่คือเจียงไว้ดีแท้สนอง
ก็นกต่อได้พร้อมๆกันกับตัวนี้แหละนี่ลุง
โอ
ตัวนี้ก็อ้อกตุ้มเลยเนาะแต๋วเออเริ่มปิดนะ
เออ
โอ้เสียดาย
เอาจังสั้นกะ ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเออเบิ่งอ้ายเพิ่นเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนเพิ่นสิแบ่งบ่แบ่งครับ เออจังไดก็พบพ้อกันคลิปหน้ากับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาครับสวัสดีครับ